ในเดือนมกราคม 2556 อาจารย์จะแจกน้ำมนต์ล้างกรรมอีก ครั้งหนึ่ง
ก็ จากที่คราวที่ผ่านมา ก็มีการสอบถามให้ยกมือดูซิว่า
ใครยังไม่ได้
ใครยังไม่ได้ มันก็เป็นพันนะ
อืม
ที่ยังไม่ได้
อืม
ก็เลยว่า เป็นการซ่อมกันแล้วกัน
อืม แต่ถ้าใครได้แล้วก็ถ้ามาที่โรงแรมก็ได้อีก
ก็แจก ก็ให้อีกอ่ะแจกทวน
อืม
ครับทวนอีกครั้งหนึ่งเพราะจริงๆเนี่ยหลักของวันที่ 20 เนี่ย ต้องการแจกยันมากกว่า มันเป็นยันที่จะใช้สำหรับ
อืม
เรียกว่าอะไรประคับประคองสถานการณ์
อืม
ในปี 2556 ก็เป็นพลังพิเศษของยันนี้เป็นยันซึ่ง เปรียบเสมือนพลังทุกอย่างของฮวงจุ้ย
ครับ
หรือพลังทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้
อืม
ครับที่จะ คุ้มครอง
ครับ มีคุณสมบัติอะไรฮะยันอันนี้
เป็นคุณสมบัติที่ ปกป้องตัวบุคคลกับปกป้องพื้นที่ที่มัน ติดตั้งอยู่
เพราะฉะนั้นโดยสรุปวันอาทิตย์ที่ 20 มกราคม 2556 มีงานบรรยายฮวงจุ้ยของอาจารย์ รอบนี้ทุกท่านที่ไปลงทะเบียนจะได้รับยันอันนี้เดี๋ยวนะชื่อยันอะไรนะอาจารย์ยันพลังจักรวาล
111
111 นะฮะ ก็จะเป็นยันตัวนี้นะฮะแล้วก็ จะได้รับน้ำมนต์ล้างกรรมด้วยนะครับ